ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันจ้า หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้อง แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใส ใจหยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสใส อย่างใดอย่างหนึ่ง ในสองอย่าง เราถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้น ไม่ต้องเปลี่ยนกลับไปกลับมา เราตรึก เรานึกถึงดวง ก็สามารถเห็นองค์พระได้ เรานึกถึงองค์พระก็สามารถเห็นดวงได้ เพราะในดวงก็มีองค์พระ ในองค์พระก็จะมีดวงใสๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปสับสน เอาเพียงอย่างเดียว แต่ขอให้นึกอย่างสบายๆ ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น นี่คือวัตถุประสงค์ ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นงานที่แท้จริงของเราละ เขาเรียกว่ากรณียกิจ เราคงได้ยินคำนี้บ่อยๆ คือกิจที่ควรกระทำ ก็คืองานแท้จริง งานแท้จริงก็คือ ทำอย่างไรเนี่ย เราถึงจะเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งมีอยู่ในตัวของเราแล้ว พระรัตนตรัยในตัวที่เข้าถึงแล้ว จะได้นำเราให้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายได้ โดยไปขจัดสาเหตุแห่งความทุกข์ คือกิเลสอาสวะ ที่มีอยู่ในตัวของเรา ในใจของเราเนี่ย ให้หมดสิ้นไป และใจของเราก็จะได้สะอาดสว่าง บริสุทธิ์หมดจด จากกิเลสทั้งหลาย ก็จะเป็นพระธรรมกายอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หน้าตัก20 วาสูง20 วา เกศดอกบัวตูมตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียรของท่าน ที่มีเส้นพระศกหรือเส้นผม ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตรตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ บนพระเศียรของท่าน ที่ตั้งอยู่ บนพระวรากายของท่านคือกายที่ประกอบไปด้วย ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในอริยบทเดียว คืออริยบทนั่ง เจริญสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้นเราก็ ค่อยๆประคับประคองใจของเรานะจ๊ะ ให้หยุดให้นิ่งๆอย่างสบายๆโดยลืมสิ่งแวดล้อม ภาคบ่ายนี่อากาศจะอ้าวกันให้ก็ช่างมัน ต้องฝึกให้ได้ทุกสภาวะอากาศ เพราะเราจะต้องพร้อมเสมอ กับทุกสิ่งที่จะบังเกิดขึ้น ซึ่งไม่เลือกกาลเวลา ไม่เลือกสถานที่ ไม่เลือกสภาวะ เราก็จะต้องฝึกให้ได้ ไปหาความเย็น อยู่ภายในกลางกาย โดยลืมความอ้าวภายนอก แล้วก็ไปหาความเย็นอยู่ภายใน โดยการทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง เบาเบาสบายสบาย อย่าไปหวั่นไหวกับความมืด ที่มาบดบังใจเรา เพราะความมืดมันไม่ได้มีตลอดกาล เหมือนทางโลกนี่แหละ ความมืดในยามราตรีก็12 ชั่วโมง และความสว่างก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่หวั่นไหว ทำใจหยุดนิ่ง เรื่อยไปเลย ไม่ช้าเดี๋ยวความสว่างก็จะมาปรากฏเอง ความมืดก็จะสลายไปเมื่อใจหยุดนิ่งกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่คือวัตถุประสงค์ ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อการแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่รวมของ ความปรารถนาของเราทั้งมวล ตั้งแต่ความสุขที่แท้จริง ความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตคือดวงปัญญา ความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่ามหากรุณา และก็อานุภาพอันไม่มีประมาณ ที่จะดลบันดาลความปรารถนานั้นให้ สมหวังได้ บริสุทธิ์ก็ดีปัญญาก็ดีมหากรุณาก็ดี หรืออานุภาพอันไม่มีประมาณก็ดี รวมประชุมอยู่ในธรรมกายในตัวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาให้เจอ เมื่อท่านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ต้องมาหาที่ตรงฐานที่7โดยวิธีการทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง เบาเบาสบายสบาย จะภาวนาสัมมาอรหังประกอบไปด้วยก็ได้ หรือถ้าเรามั่นใจว่า เราไม่ต้องภาวนาก็ไม่ฟุ้ง ไม่ไปคิดเรื่องอื่น ใจจะตั้งมั่นได้เราก็ไม่ต้องภาวนา แล้วแต่เรา เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะ จะภาวนาก็ได้ จะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะภาวนาก็ต้องให้เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ค่อยๆดังออกมาจากกลางท้องเรานะ เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แห่งอานุภาพที่มีประมาณ แหล่งแห่งปัญญา แหล่งแห่งมหากรุณา พลั่งพลูออกมาจากตรงนั้นนะ ภาวนาไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าอยากจะอยู่เฉยๆอยากอยู่ เฉยๆหยุดกันนิ่งอย่างเดียว ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ค่อยๆประคับประคองใจเราไปเรื่อยๆด้วยใจที่เบิกบาน ด้วยใจที่เบิกบาน สุขทุกข์มันอยู่ที่ใจเรา มันก็แล้วแต่เราจะหยิบอะไรออกมาใช้ คนฉลาดคนมีปัญญา ก็จะเลือกใช้แต่ของดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตนั้นสดใสเบิกบาน จากการระลึกนึกถึงสิ่งที่ดีงาม นึกถึงดวงใส องค์พระใส ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลย จนกระทั่งปัจจัยหยุดนิ่ง ตัวก็จะโล่งไม่ทึบแล้ว จะโปร่งจะเบาจะสบายสบาย ตัวก็จะขยายออกไป มันขยายมันไปเองนะแล้วก็หายไปเลย กลืนไปกับบรรยากาศ เหมือนเรากับ จักรวาลเป็นอันเดียวกัน กับบรรยากาศเป็นอันเดียวกัน และใจจะใส บริสุทธิ์ จนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ ผุดขึ้นมาในกลางกายเป็นดวงใสๆมาพร้อมกับความสุข ความรู้ เรื่องราวสิ่งที่เป็นความเป็นจริงเนี่ย จะเป็นดวงใส ใจก็จะ ติดแน่น ตั้งมั่น ไม่ขยื่นเลยมันจะนิ่ง แล้วเราก็ตักตวงความสุข ที่เกิดขึ้นจากหยุดกับนิ่งนั่นแหละ ในกลางดวงใสๆ ดวงที่ใส บริสุทธิ์ นั่นแหละคือความบริสุทธิ์ที่ปรากฏให้เราเห็นได้ ด้วยใจ เหมือนดวงอาทิตย์ผุดเกิดขึ้นมา ทำให้เราเห็นได้ด้วยตามนุษย์นี่แหละ ต่างแต่ว่า ดวงอาทิตย์ผุดขึ้นมาเราเห็นแล้วเรา เคืองตานะมองไม่ได้ แต่ถ้าหากว่า ดวงใสภายใน ซึ่งสว่างกว่าดวงอาทิตย์ซะอีกแต่เราดูได้ด้วยใจที่เบิกบาน ไม่เคืองตาไม่แสบตา มีความสบายใสเย็นอยู่ภายใน แล้วเดี๋ยวใจก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไปเองไม่ต้องไปทำอะไรเลย ก็จะเคลื่อนเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องง่าย แต่ลึก มันต้องทำของให้ยากเนี่ยมันง่าย แต่ไม่ง่ายก็แต่ว่าลึกซึ้งตรึงใจนั่นแหละ มันถึงจะถูกหลักวิชา ไม่อย่าทำของง่ายซะยาก อย่างนั้นไม่ถูกหลักวิชา เราสังเกตดู จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมื่อท่าน แสดงธรรม อบรมสั่งสอน พุทธบริษัททั้งสี่ พอฟังจบก็บรรลุธรรมาภิสมัยเลย ก็แสดงว่าของ ที่ท่านแสดงนั่นน่ะ มันง่ายแต่ว่าลึก ซึ้ง เข้าถึงได้ ไม่ใช่ เป็นของยากต่อการเข้าถึง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะมันต้องง่ายแต่ลึก ซึ้ง เข้าถึงได้ จึงจะถูกหลักวิชาละจ้ะ ผู้มีบุญนะ แม้ว่าจะต่างความเชื่อ แต่ก็เจตนาดีตั้งใจดี ที่จะมุ่งเข้าหาความบริสุทธิ์ อยากจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความสุขที่แท้จริง แหล่งแห่งความรู้ที่ไม่มีประมาณ แหล่งแห่งอานุภาพ ที่ไม่มีขอบเขตจำกัด ต่างก็ปรารถนากันอย่างนั้น แต่ว่าวิธีการนะมันไม่เหมือนกัน ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม วิธีการก็จะสมบูรณ์ งามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย จะต้องสอดคล้องกันด้วยเหตุด้วยผล เหมือนรถหลายๆผลัด ส่งกันต่อๆกันไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตัวปรารถนา แต่ถ้าหากว่า ผู้ที่แนะนำนั้นความรู้มันยังไม่สมบูรณ์ แม้เจตนาจะดีก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ด้วยดี นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องทำความเข้าใจ ในตอนนี้ ลูกทุกคนเนี่ย ได้มาอยู่ในร่มเงาของ พระพุทธศาสนา คือคำสอนของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ด้วยบุญเก่าของเราที่สั่งสมมา ในพระพุทธศาสนา ศาสนาก็แปลว่าคำสอนพุทธะ ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในความจริงทั้งหลายเห็นไปตามความเป็นจริง คือคำสอนของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดก็เรียกว่าพระพุทธศาสนา ถ้ามีพระขึ้นนะก็แปลว่าประเสริฐ มาจากคำว่าวระประเสริฐ เมื่อ เราเข้าถึงแล้วชีวิตเราก็จะสูงส่งประเสริฐตามท่านผู้ประเสริฐ ที่รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด รับพระพุทธเจ้า ก็แปลว่าราชาแห่งผู้รู้ทั้งหลาย คือในบรรดาผู้รู้ทั้งหลายนะท่านเป็นยอด เหมือนต้นไม้มันก็มีตั้งแต่ รากโคนต้น ไปถึงยอดนะ เอาผู้รู้ทั้งหลายนะกองไว้ ตั้งแต่โคนไปถึงปลาย ท่านอยู่ตรงปลายตรงนั้น คือเป็นราชาแห่งผู้รู้ ความรู้ของท่านจะครอบคลุมความไม่รู้ทั้งหลาย หมดสิ้นไปเลย เหมือนฟ้าที่ครอบโลกและจักรวาลสรรพสิ่งทั้งหลาย ญาณทัศนะของท่านก็จะครอบ สรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ จะต้องเข้าถึงผู้รู้ในตัวเรา เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เข้าถึงผู้รู้ของท่าน เจ้าชายสิทธัตถะได้เข้าถึง กายอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายผู้รู้นั่นแหละ ที่มีอยู่ในตัวท่าน แล้วท่านก็บอกวิธีการที่จะให้ เป็นอย่างท่าน โดยวิธีการทำอย่างท่าน ทำอย่างท่านมันก็เป็นอย่างท่าน ถ้าไม่ได้ทำอย่างท่านมันก็ไม่ได้เป็นอย่างท่านมันก็แค่นี้เอง ทำอย่างท่านทำอย่างไร ทำหยุดทำนิ่ง ทำใจเนี่ยให้มาหยุด ให้มันนิ่งนิ่ง อยู่ภายในตัวนั่นแหละ ให้ตัวเราเป็นศูนย์กลางของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย และก็นิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรที่มันนอกเหนือไปจากนี้ หยุดนิ่งอย่างเบาสบาย เดี๋ยวก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนั่นแหละ คือตัวจะโล่งโปร่งเบาสบายขยาย ตัวหายไปเลย เดี๋ยวแสงสว่างก็จะเกิดขึ้น เป็นแสงภายใน หลับตาแล้วไม่มืด และจากความสว่างของแสงจะทำให้เห็นแหล่งกำเนิด เป็นดวงใสๆมันดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดของแสงสว่างทั่วโลกนี่แหละ แต่นี่เป็นแสงสว่างภายใน และเดี๋ยวก็เห็นไปตามลำดับ เห็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เห็นกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์พรหมกายรูปพรหม กายธรรมโคตภูพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคามี พระอรหันต์ นั่นแหละ18กายซ้อนๆกันอยู่ภายใน กายในกายเนี่ย มีสอนอยู่เฉพาะในพระพุทธศาสนา ให้รู้ว่ามีชีวิตอันประเสริฐอีกหลายๆระดับ ที่อยู่ภายในซ้อนซ้อนซ้อนละเอียดก็ไปเรื่อยๆเป็นมิติซ้อนมิติความละเอียดซ้อนละเอียด กายในกายกายในกายโน่นแหละ กายสุดท้ายนี่แหละคือเป้าหมายของเรา เรามาเกิดก็เพื่อการนี้นะลูกนะ จะสั่งสมบุญบารมีอะไรก็แล้วแต่ก็เพื่อจะให้เข้าถึงกายเนี่ย กายธรรมอรหัตนี่แหละ จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา จะ ทำให้มันยิ่งขึ้นไปเป็นศีลสมาธิปัญญาก็เพื่อการนี้ ให้เข้าถึงกายธรรมอรหัต หรือจะทำให้ศีลสมาธิปัญญาให้ยิ่งไปเขาเรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ก็เพื่อต้องการให้เข้าถึงกายธรรมอรหัต ในวัตถุประสงค์ก็มีอย่างนี้แหละ ที่เราจะทำอะไรทั้งหมด ไม่ว่าจะทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ก็เพื่อการนี้แหละ แต่สรุปรวบยอดคือหยุดกับนิ่ง ที่จะให้เข้าไปถึงตรงนั้น จะเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็มาเพื่อวัตถุประสงค์ตรงนี้ แต่ถ้าไม่ให้มีผู้รู้บังเกิดขึ้น ก็ไม่มีคำสอนของท่าน เราก็ ดำเนินชีวิตไปตามที่เราเข้าใจตามรสนิยมของเรา หรือตามคำแนะนำของท่าน ผู้รู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ ก็ทำกันไปอย่างนั้น ถ้าหากว่าผู้รู้ยังไม่เกิดขึ้น เพราะชีวิตนี่มันมีแต่ทุกข์ ตั้งแต่ทุกข์ประจำตัวกระทั่ง ทุกข์จรมา ทุกข์ประจำตัวก็ได้แก่ความแก่ความเจ็บความตายอย่างนี้เป็นต้น ความปวดความเมื่อยความหิวความกระหายความหนาวร้อนอ่อนแข็งอะไรอย่างนั้นนะ ยังมีทุกข์ตามมาอีกจรมาอีก เหมือนแขกมาเยือน ชีวิตนะมันเป็นอย่างนี้ มนุษย์จึงต้องหาที่พึ่ง เหมือนว่ายน้ำอยู่ใน ท้องทะเลมหาสมุทร เรี่ยวแรงมนุษย์มันก็มีข้อจำกัด คลื่นลมก็ สามารถทำให้ตายได้ สัตว์น้ำอีก อะไรสารพัด เพราะฉะนั้น ในตอนกำลังจะหมดเรี่ยวหมดแรง ถ้าซากศพลอยมาเนี่ย ทั้งๆไม่ชอบหรอกมันเหม็นนะก็ต้องเกาะเอาไว้พยุงกายเอาไว้ แต่ถ้าหากว่าขอนไม้ลอยมาผู้มีปัญญาก็ต้องทิ้งซากศพไป เกาะขอนไม้ เพราะว่ามันไม่เหม็น แต่ถ้าหากมีแพลอยมามันใหญ่มันมั่นคงกว่า ผู้มีปัญญาก็จะทิ้งขอนไม้ขึ้นแพไป แต่แพก็คือการเอาไม้หลายๆอันมาต่อกัน มันก็ยังเสี่ยงไป ถ้ามีเรือมาเนี่ยที่มันมั่นคง ก็ต้องทิ้งแพขึ้นเรือกันไป แต่ถ้าเรือไม้ต่อกัน ต่อด้วยไม้ มันก็ป้องกันภัยอันตรายได้ในระดับหนึ่ง แต่มีเรือเดินสมุทรอะไรมาที่มันแข็งแรงกว่าก็ต้องทิ้งเรือไม้ขึ้นเรือสมุทร เหมือนชีวิตมนุษย์ในสังสารวัฏเนี่ย มันมีความทุกข์เป็นพื้นฐานของชีวิต ตั้งแต่เกิดมาเลย เรื่อยมาเลยนะ ถ้ายามใด ยังไม่มีพระรัตนตรัยบังเกิดขึ้น อะไรที่เป็นที่พึ่งได้มันก็ต้องเอาคว้าอย่างนั้นไปก่อน เหมือนคนที่ว่ายน้ำในทะเล เจอคลื่นลมแรงๆจะหมดเรี่ยวแรงเจอซากศพลอยมาขอนไม้แพอะไรก็ ต้องเกาะกันไป แต่ยามใดพระรัตนตรัยบังเกิดขึ้น เหมือนเรือเดินสมุทร ได้บังเกิดขึ้นแล้วนะมันก็ต้องทิ้งไอ้สิ่งที่ มันไม่มั่นคงขึ้น เรือเดินสมุทรก็คือทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ สรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงเนี่ย เข้าไปหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงคือพระรัตนตรัย ซึ่งมีทั้งภายนอกและภายใน โดยเฉพาะภายในนี่แหละเราสามารถ เข้าถึงได้สัมผัสได้ เพราะอยู่ในตัวของเรา วิธีการเราก็รู้อยู่ ท่านสถิตอยู่ตรงไหนเราก็รู้อยู่อีก เหลือแต่ความเพียรความพยายาม และทำให้มันถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละ ไอ้ที่เข้าไปถึงแล้วเป็นไม่มีเด็ดขาด ยกเว้นคนบ้า แต่คนดีๆอย่างเราเนี่ยถ้าได้ทำมันก็ทำได้ แต่ว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมอ มีสติสบายสม่ำเสมอ และก็หมั่นสังเกตดู ว่าเราทำถูกหลักวิชาไหมแล้วก็ปรับปรุงกันไป ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราก็จะต้องสมหวัง นี่ก็เป็น หลักวิชาที่ เราจะต้อง นำเอามาคิดคำนึงเรื่อยๆ และที่แนะนำอะไรตั้งแต่ตอนเช้าก็ให้ทำอย่างนั้นแหละ อย่าไปลองผิดลองถูกเลยมันเสียเวลา เพราะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อีกไม่นาน ดังนั้นให้ทำเนี่ยมันถูกซะ ไม่ต้องไปเสียเวลาค้น แค่คว้า ที่เขาค้นมาแล้วมันก็จบ ก็คือทำใจหยุดนิ่งเฉยๆอยู่ภายใน มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ก็แค่นี้เองเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ได้วันนี้ ก็เข้าถึงวันนี้ ถ้าทำได้วันพรุ่งนี้ก็เข้าถึงวันพรุ่งนี้ ถ้าทำได้ชาติหน้าก็เข้าถึงชาติหน้าก็แล้วแต่เราแหละ เพราะนั้นต่อจากนี้ไปเมื่อเข้าใจหลักวิชาแล้วก็ ฝึกใจหยุดนิ่งๆอย่างสบายสบาย ทุกๆคนนะลูกนะ